สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่จอยกลับมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะหอยขมในกะละมังนะคะ การเลี้ยงหอยขมในกะละมังกับในวงบ่อซีเมนต์ที่บ่ใส่ดินเนาะ แล้วก็ใส่ดินนะคะ ใส่ดินเจริญเติบโต ใหญ่ไวกว่าแล้วก็ออกลูกหลายกว่า เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติเนาะ มันอยู่คล้ายกับธรรมชาติเลยเห็นบ่คะ ก็จากประสบการณ์ที่เลี้ยงมาเนาะที่คุกคีอยู่กับหอยมานะคะ ใน การที่เลี้ยงมีดินแบบนี้ กับบ่มีดิน มีดินใหญ่เร็วกว่า ขยายพันธุ์ไวกว่านะคะเนาะนี่นะคะเห็นบ่ นี่ก็สิเกาะอีกอันนี้ลูกนะคะ ถ้าเขาออกลูกมาแล้วนะคะ หลังจากที่ออกลูกมาเป็นตัวน้อยๆนะคะ หกสิบมื้อ ก็ใหญ่ ขึ้นมาสามารถจับไข่ได้เลยนะคะเนาะนี่เห็นบ่ขยายพันธุ์ หลายแห้งอันนี้น้ำมันสิแห้งนะคะ นี่อันนี้ตัวน้อยรุ่นน้อยรุ่นเนาะ มีหลายรุ่นนะคะ อันนี้ใบไม้มันหล่นลงมาจาก ต้นนะมันเป็นต้นมะเห็นบ่คะเนี่ย เห็นบ่ ก็เต็มเลยนะคะ อืม มีแต่ลูกหอยเกาะเต็มเลยนะคะ เห็นบ่คะ อันนี้คือแม่ ก็จะอยู่แบบนี้ นี่นะคะ เห็นบ่ บ่ตายนำนะคะ บ่มีตัวตายนะคะ ก็สิเกาะแบบนี้ เพราะว่าเขามีอาหารของเขาอยู่แล้ว เป็นใบไม้ที่มันเปื่อยไปแล้วก็เป็นดินเป็นโคลนเป็นไร เอ่อน้ำพืชสัตว์น้ำตัวน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ลูกหลายนะคะเนี่ย การเลี้ยงในบ่อดินแบบนี้นะคะ มี กะละมังกะละมังกับบ่ต้องเตรียมบ่ต้องเตรียมบ่อเป็นเดือนสองเดือนเนาะแค่อาทิตย์เขาก็เลี้ยงได้แล้วนะคะ แค่อาทิตย์นึงเขาก็เลี้ยงได้แล้วแล้วก็ขยายพันธุ์ไวพร้อมออกลูกเร็วนะคะ ใหญ่ไวนะคะ เห็นบ่ ปลูกก็คือการปลูกพืชน้ำนะคะผักพาย ที่ปลูกเนาะ อันนี้แม่จอยปลูกผักพายนะคะ เห็นบ่ น้ำเริ่มแห้งแล้วแม่จอยต้อง เพิ่มน้ำเพราะว่ากะละมังก้นกะละมังของแม่จอยมันรั่วนะคะ มันก็เลยแห้งไวน้ำนี้ที่จริง มันสิบ่แห้งไวดอก นะคะ แล้วก็บ่ต้องมาคอย เปลี่ยนน้ำบ่ต้องน้ำบ่เน่าบ่ บ่เสียพร้อมนะคะบ่ต้องมาคอยเปลี่ยนน้ำมีแต่เพิ่มน้ำเนาะ อันนี้อันนี้น้ำมันสิแห้งนะคะ หอยเขาก็ต้องเอาตัวรอดเนาะหมุดโคลนหมุดอย่างพอน้ำมันสิแห้งหอยเขาก็สิหมุดโคลน น้ำใกล้แห้งเขาสิรู้โดยสัญชาตญาณของเขาเนาะพอน้ำมันใกล้แห้งเขาก็สิหมุดโคลนลงไป พอเราเติมน้ำเขาก็สิขึ้นมาเกาะออกมาหากินนะคะ เห็นบ่ เนี่ยลูกเกาะ เต็มเลยนะคะ ใหญ่ไวพร้อมที่แม่จอยถ่ายให้เมื่อนั้นยังบ่ได้ใหญ่ส่ำนี้เลยนะคะนี่ ใช้เวลาหกสิบมื้อก็สามารถเก็บกินเก็บขายได้เลยนะคะขยายพันธุ์ไว เลี้ยงในบ่อดินเนาะทดลองเลี้ยงเบิ่งนะคะเนาะมื้อนี้แม่จอยมาอัปเดตให้ส่ำนี้นะคะสำหรับการเลี้ยงหอยขม ในกะละมังนะคะนะคะได้ผลดีนะคะผลตอบรับดีเนาะ นี่ หอยบ่ตายน้ำบ่เน่า เห็นบ่คะหอยกะสิอยู่เนี่ย หอยก็อ้วนด้วยค่ะเห็นไม่เห็นแม่พันธุ์เขาบ่ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ ค่ะ นี่เห็นบ่พืชน้ำไรน้ำเดี๋ยวนะเนี่ย พวกเนี้ยหอยเขาก็สิกินพวกนี้นะคะกำลังออกใหม่มากก็มีนะคะยังน้อยๆเนาะสำหรับวันนี้แม่จอยก็มาอัปเดตให้สำนี้ไว้พอกันคลิปหน้านะคะถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่จอยให้นำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่จอยเนาะเฮ็ดคลิปไป อ่าต่อไปนะคะแม่จอยก็สิมาคอยอัปเดตให้เรื่อยๆเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้พบกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ